การตามใจตัวเองเสมอนั้น มักเป็นทางตันในการดำเนินชีวิต ฝันเห็นแมลงวันทำนายฝันได้ดังนี้ หากผู้ใดฝันเห็นแมลงวันเกาะอาหารทำนายฝันได้ว่า การเดินทางนั้นควรหยุดก่อน ขอให้ระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้น โดยเฉพาะทางน้ำในช่วงนี้ การประกอบกิจวัตรประจำวันนั้น จะถูกรบกวนจากเพื่อนบ้านที่ไม่กินเส้นกันมานาน จนทำให้การกิจวัตรนั้นไม่ราบรื่นอย่างที่เคยเป็น หากผู้ใดฝันเห็นแมลงวันเกาะซากสัตว์ทำนายฝันได้ว่า จะมีบุคคลแปลกหน้าเข้ามาตีสนิท ขอให้ระมัดระวังเรื่องทรัพย์สินภายในบ้าน เพราะบุคคลแปลกหน้านั้นไม่ประสงค์ดี ปัญหาเก่าเก็บมานานจะถูกรื้อฟื้นขึ้นมาอีกรอบ จนอาจทำให้คุณมีความกังวลมากขึ้นกว่าเดิม หากผู้ใดฝันว่าได้ตีแมลงวันทำนายฝันได้ว่า จะเป็นช่วงที่ดวงทางการเสี่ยงโชคของคุณมาแรง มีดวงที่จะได้รับโชคลาภก้อนโต จากการเสี่ยงดวงในไม่ช้า ในเรื่องของทางด้านการเงินนั้น ไม่มีอะไรต้องหนักใจ เพราะจะมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนช่วยเหลือตลอดเวลา ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันเห็นแมลงวัน ตัวเลขที่ได้คือ 6 1 8 หรือ 3 อย่าลืมนะครับ พิจารณาองค์ประกอบในความฝันให้ถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่จะนำมาจับคู่กับตัวเลขที่กำหนดให้ เพราะองค์ประกอบในความฝันนั้นจะเป็นตัวแปรที่สำคัญ ที่จะทำให้ตัวเลขนั้นมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น ขอให้ทุกท่านฝันดีมีโชค ปลดหนี้สร้างตัว สวัสดีครับ